สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันหน้าจอนะครับ คิดถึงทุกๆ ท่านเหมือนเดิมนะครับ คิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านเหมือนเดิมครับ แต่ช่วงนี้จะเปิดร้านทำงานหนักหน่อยครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจะลงคลิปสักเท่าไหร่ ก็อย่างไรก็ขอฝากติดตามช่องเล็กๆ ของผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกันนะครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็อยากได้ไมค์ลอยสักตัวครับ แต่ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเลย ไมค์ลอยที่ใช้กับโทรศัพท์นะฮะ ว่าเครื่องในโทรศัพท์ผมเนี่ยมัน อย่างผมบันทึกภาพตรงเนี้ย เสียงมันจะเบามากครับ ก็เลยอยากได้ไมค์ลอยสักตัวหนึ่ง ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน ซื้ออะไรยังไง แล้วก็ยี่ห้ออะไร ราคาประมาณเท่าไหร่ ก็อยากทราบข้อมูลครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดที่รู้นะครับ ช่วยสงเคราะห์ผมด้วยครับ <laughs> ช่วยบอกผมด้วยครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ก็จะเข้าไปหาพูดคุยกับทุกๆ ท่านเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ไม่ลืมช่องเล็กๆ ของผมครับ ที่บ้านใครเป็นอะไรยังไง ตอนนี้ฝนตกบ้างหรือเปล่าครับ ที่บ้านผมร้อนมากๆ เลย ชาวไร่ชาวนาก็ไถข้าวทิ้งไปกันเยอะครับ ฝนไม่ตก ฝนทิ้งช่วงนานครับ ก็ขี่รถผ่านไปก็น่าสงสารครับ น่าเห็นใจ มันก็จะมีผลกระทบต่อการทำงานผมมากๆ เลยครับ ถ้าปีไหนเนี่ย ชาวบ้านเขาได้พืชไร่ พืชนา พืชสวน งานผมก็จะพลอยมีงานพอสมควรครับ ปีไหนถ้าแห้งแล้งหรืออะไร งานผมก็จะหดหายตามไปด้วยครับ ก็อย่างว่านะ เดี๋ยวนี้ฝนฟ้าหรืออะไรต่างๆ จะไม่ค่อยตกตามฤดูกาล พอได้ผลผลิตแล้วก็ราคาก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง เขาก็ทำใจกันนะ ยังไงก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ทำงานทำการสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความรุ่งเรือง มั่งมีศรีสุขครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ อย่าลืมช่องเล็กๆ ของผมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ